ให้เสียงภาษาไทยโดย ทีมพากย์เรากันเอง
ฉันรู้ว่าฝันของเธอต้องการขึ้นไปข้างบนถูกไหม แต่มันจะเป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวฝันของท่านก็จะเป็นจริงแล้ว
ไงจ้าแอเรียลหลานรักโอ้ขอโทษที่ลืมแนะนำตัวข้าเออสุลาป้าของเจ้ายังไงล่ะแม่ เดี๋ยวก่อนป้ารู้ว่าเจ้าต้องการอะไรและเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรป้ารู้ดีและเราก็ เหมือนกันนะก็ ไม่ค่อย มีใครจะเข้าใจเราสักเท่าไหร่ใช่ไหมใช่ป้ารู้ แต่ป้ามีวิธีช่วยเจ้าได้ <laughs> ซึ่งเจ้าต้องขึ้นไปโลกเบื้องบนได้ โดยที่ป้าจะบอกวิธีดังต่อไปนี้คือเจ้า จะต้องเสียสละการเป็นเงือก เพื่อกลายเป็นมนุษย์เสียก่อน และจะต้องเสียสละอย่างยิ่ง มากๆเลยล่ะนะ เป็นมนุษย์เสียแนะนำป้าแนะนำ แต่ หนูคงจะแม่ หนูน้อยหน้าหวานเอ้ย นั่นแหละอาชีพหลักงานหากินของข้าที่ช่วยเหลือนางเงือกตกทุกข์ได้ยากอย่างเช่นหลานนี่แหละ ต้องยอมรับที่ละฉันเร็วไรที่ตีนายฤาษีใครก็เรียกฉันว่าแม่มด แต่ว่าฉันนั้นก็ได้เปลี่ยนกลับตัวใจจนหมดสำนึกกับสู่เส้นทางอันสว่างสดใสหรือใช่ และบังเอิญให้ฉันได้รู้เรื่องราวของเวทมนต์เรื่องพวกนี้ฉันฝึกฝนได้ดีกว่าใคร ถ้าเธอรู้ได้อย่าหัวเราะได้ใช้สงครามผู้ใดที่ต้องทนกับความสุขใจมองใหม่อย่างนี้ น่าสมเพชใจอันไรที่พึ่งพา โซโก โซกี เธออยากหอมใจไรแล้วก็รักกับยายแม่นี่ก็ต้องช่วยสิ ก็ต้องทำให้ปะ โอ้ใจอันไรที่พึ่งพา ร่วงโรย โหยให้ พากันล้อมมอนมนกลองหน้าเออสุราจาก็ต้องช่วยไป ไม่เคยอู้ แต่ก็ยังเคยเจอบางทีถ้าไม่มีเงินเพียงพอและนั่นขอให้ฉันจ่ายกลับปรับมันดู ก็เป็นคนร้องเรียนอยู่นะหูอยู่นะแต่ดูได้มาพันยิ่งใหญ่ ให้กระจายอันไรที่พึ่ง โอเคคราวนี้ฟังป้าให้ดีป้าคอแห้งละก็ป้าจะให้เจ้ากายร่างเป็นมนุษย์ทั้งหมด3วันชัดๆ3วันนะจ๊ะคราวนี้หลานกับเจ้าชายจะต้องจูบผิดกันให้ได้ถ้าทำได้หลานกับเจ้าชายจะกลายเป็นคู่ครองและอยู่ด้วยกันชั่วกาลนานแต่ถ้าไม่สำเร็จเขาจะต้องบอกว่ายังไงนะป้าลืมเอามานี่ดิ ขอดูหน่อย หลานจะต้องกลายร่างเป็นทาสของป้าตลอดไป นะจ๊ะ <laughs> ใช่ เป็นทาสของป้าตลอดไป แต่ไม่ต้องห่วงทุกอย่างไม่เคยฟรีอยู่แล้วจ้ะก็นะ ง่าย หลานมีจ่ายแน่นอนไม่ต้องกลัว ก็คือ เสียงของหลานยังไงล่ะ ใช่แล้วจ้าเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งของหลานน่ะมีค่ามาก เสียงของหลานน่ะเป็นเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าเป็นตัวประกันไว้ได้ถ้าทำได้สำเร็จหลานก็จะได้เสียงคืนไปอยู่ดีซึ่งหนูจะตายไหมคะ
มึงไม่ตายหรอกจ้ะหลานรัก แต่ถ้ามึงไม่ได้ผัวนะมึงจะตาย
แต่ก็หนูก็ได้สัมผัสโลกเบื้องบนถูกมา ก็เอาละฟังป้าให้ดีไปหาผัวดีกว่าเนาะเชื่อป้าเชื่อป้า
เอาเลยสิใจอะไรที่เป็นพา เอาเลยนะ ตัดสินใจเลย งานของฉันก็ยุ่งเหมือนกันนะจะให้รอทั้งวันได้ไงก็ต้องให้เพียง เสียงของเธอ แม่ใจดวงน้อยที่แสนเศร้า เสียใจ นะ จะได้มาก็ต้องแลกไปนะใครที่ไหนก็ต้องเจอได้เงาไกลที่หามาใส่เพราะเซ็นสัญญาลงข้อเสนอว่าสามสามฉันได้เธอเรียบร้อยได้การมาเล่าคราวนี้ โอ้ใจ อันไรคนนำ แต่ถ้าหนูเป็นมนุษย์ หนูคงจะไม่ได้เจอท่านพ่อและพี่ๆอีกเลย
เฮ้ยงั้นกูไปละ
ตกลงค่ะตกลง หนูตกลงทำตามเงื่อนไข
เซ็นสัญญาสิ เบรูกาเซบรูการมทะเลแคสเปียนทั้งหลาย ริงซิสก็สายเดถึงยอมไม่ขาดเสียงเจ้ามามอบยังเราพี อ้าวร้องสิมอบเสียงแทนเรา เจ้าจงร้องต่อไป ว่ายขึ้นไป ว่ายขึ้นไปสำเร็จสำเร็จ <laughs>
ให้เสียงภาษาไทยโดย ทีมพากย์เรากันเอง